เรื่องของ bank run ใช่ไหมครับก็ล่าสุดเนี่ยมันเป็นแบงค์ที่สี่ละคือ First Republic Bank ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นแบงค์ที่มีไซส์ขนาดเป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์ของสหรัฐที่เกิดการถูกยึดโดยสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะครับอันคิดว่าอาจจะมีน้ำหนักบ้างแต่อาจจะไม่ได้เป็นน้ำหนักมากมากแล้ว
อืมอืม
นะครับเพราะว่าคิดว่าแบงค์ใหญ่รอบนี้เป็นคนที่ได้ประโยชน์ส่วนแบงค์เล็กเนี่ยตอนนี้อันเชื่อว่าแต่ละแบงค์คงไปสำรวจ ตรวจสอบความเสียหายแล้วว่า มีความเสี่ยงอะไรบ้างแต่ที่อยากจะตั้งข้อสังเกตว่ามันไม่น่าจะกระทบในวงกว้างแล้วก็ถ้าเกิดปัญหาอีกอ่ะมันน่าจะมีแบงค์ขนาดใหญ่รอซื้ออยู่เพราะว่าถ้าดูผลกระทบเนี่ยแต่ละแบงค์ที่เกิดปัญหานะครับคุณอีกจะเห็นได้ว่าเขามีการให้บริการ ในกลุ่มลูกค้าเฉพาะส่วน นะครับเช่น Silvergate Signature Bank เนี่ยก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีต่างๆใช่ไหมครับ Silicon Valley Bank ก็พวกสตาร์ทอัพ First Republic Bank ที่เพิ่งมีปัญหาไปล่าสุดเนี่ยก็จับลูกค้าในกลุ่ม Wealth Management เพราะฉะนั้นธนาคารเหล่านี้มันมีปัญหาทั้งเรื่องของโครงสร้างรายได้กระจุกตัวแล้วก็โครงสร้างของ Deposit ที่มันกระจุกตัว นะครับเพราะฉะนั้นอันเชื่อว่าน่าจะควบคุมได้แต่ถ้าแบงก์ใหญ่ ไปอุ้ม เรื่อยๆแล้วเศรษฐกิจถดถอย นะครับแล้วมันเกิดภาวะหนี้เสียคือตอนนี้ต้องบอกว่าแบงก์เล็กที่ล้มเนี่ยไม่ได้เกิดจากหนี้เสียเกิดจากการบริหารงานที่ผิดพลาดเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้ามองไปสักปลายปีหรือปีหน้าเนี่ยถ้าแบงก์ใหญ่ที่ทยอยไปอุ้มแล้วมันเกิดปัญหาเรื่องของ default rate ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยตรงนั้นสิเป็นความเสี่ยงที่รออยู่แต่อาจจะไม่ใช่ในเดือนพฤษภาคมแล้วครับอัปเดตนิดนึงแล้วกันเรื่องของ เอ่อตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆถ้านักลงทุนอยากจะไปทำการบ้านแล้วก็ไปประเมินเรื่องของการเกิด recession นะครับณปัจจุบันเนี่ยมันเกิดตัวภาวะ inverted yield curve มาประมาณเก้าเดือนแล้วครับคุณอีก นะครับระหว่างตัวคู่สิบปีลบสองปีเนี่ยคือถ้าเราไปดูค่าเฉลี่ยเนี่ยเมื่อเกิด inverted yield curve ที่เป็นคู่สิบปีลบสองปีเนี่ย recession มันจะตามมาในระยะเวลาประมาณสิบสองเดือน นะครับค่าเฉลี่ยของสัก ห้าหก ครั้งล่าสุดดังนั้นตอนนี้มัน invert yield curve มาเก้าเดือนเศษๆละน่าจะเข้าสู่เดือนที่สิบละเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาณเตือนให้ทุกท่านต้องรีบไปทำการบ้านละหรือว่าต้องระมัดระวังตัวในการลงทุนมากขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย recession มันค่อยๆ คืบหน้าเข้ามาเรื่อยๆหาเรา เข้ามาเรื่อยๆนะครับ อ่า อันนี้เป็นตัวเลขของ ไอ เอส เอ็ม พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะครับก็ล่าสุดเนี่ยที่รายงานเมื่อคืนนี้คือ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับสิ่งที่อยากให้นักลงทุน จดไว้ในสมุดปฏิทินการลงทุนเนี่ยคือเมื่อใดก็ตามที่ตัวเลขดังกล่าวเนี่ยซึ่งมันจะรายงานทุกช่วงต้นเดือนของแต่ละเดือนเนี่ยถ้าตัว ไอ เอส เอ็ม พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเนี่ยปรับตัวลงแตะ สี่สิบห้า จุดนะคุณอีก
อืม ครับ
ทุกครั้งเกิด recession หมดเลย
อืม
ซึ่งตอนนี้อยู่ที่
อืม
สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง จุดนะครับ
อื้อฮือปริ่มมาก
แล้วก็อีกตัว ปริ่มมากฮะ
อืม
คือจริงๆแล้วการที่ต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ จุดเนี่ยก็ถือว่าไม่ดีละ
ครับ
เพราะว่าการภาคการผลิตมันหดตัวนะครับ แต่ถ้าลงมาแตะที่ สี่สิบห้า จุดเมื่อไหร่เนี่ย อันเชื่อว่าตลาดหุ้นทั่วโลกจะกังวลเรื่องของ recession มากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกตัวเลขหนึ่งเนี่ย ตัวเลขนี้ก็น่าสนใจนะ คือตัวเลขของ leading economic index ตัวเลขนี้เนี่ยเหมือนเป็นตัวเลขที่มันผสมรวมทุกอย่างมาละ เพราะการสร้างดัชนีตัวนี้เนี่ยมันเกิดจากปัจจัยสักประมาณ สิบ ตัว นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคแรงงานสหรัฐ เรื่องของ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิต เรื่องของการเคลื่อนไหวของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ เรื่องของ Money Supply นะครับ เรื่องของคำสั่งซื้อสินค้าใหม่ๆต่างๆ ตัวตัวเลขนี้ก็น่าสนใจครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่มันเป็นองค์ประกอบรวมของ สิบ indicator นะครับ ทุกครั้งที่ตัวเลขนี้ลงมาต่ำกว่า ศูนย์ ก็คือติดลบ จะตามมาด้วย recession ทุกครั้งเลย นะครับ ซึ่งณปัจจุบันตัวเลขนี้มัน ต่ำศูนย์ไปเรียบร้อยแล้ว
อื้อฮือ อื้อฮือ อือฮึ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็
ครับ
ต้องระมัดระวังละกันนะครับสำหรับเรื่องของแนวโน้มของ recession ในครึ่งปีหลัง อันคิดว่ายังไง recession สหรัฐเนี่ย น่าจะมาค่อนข้างแน่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะเป็น soft landing หรือ hard landing เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเฟดเขาจะหยุดการขึ้นอัตราดอกเบี้ย เร็วขนาดไหน นะครับ แล้วเงินเฟ้อมันกลับมาไหม
อืม
คือถ้าหยุดแล้วเงินเฟ้อกลับมาเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยที่อาจจะทำให้เกิด hard landing เลย แล้วก็ความเสี่ยงที่แบงก์ใหญ่ที่ไปซื้อแบงก์เล็ก ในช่วงนี้อาจจะ มี เอ็น พี แอล ที่เพิ่มขึ้นในช่วง ปลายปลายปีก็เป็นไปได้ครับคุณอีก
วิกฤตที่รุนแรงเนี่ย มันจะมาจากความเป็นหนี้ที่ที่สูง และถ้าเรามีความเป็นหนี้ที่สูงแล้วดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยมันจะกระทบความสามารถในการชำระหนี้ของเรา และถ้าเกิดความสามารถในการชำระหนี้ของเราถูกกระทบจากรายรายได้เราที่ลดลงสมมติ ถ้าเราเป็นนักเป็นผู้ส่งออกเนี่ยแล้วรายได้เศรษฐกิจโลกชะลอเราไม่มีรายได้เป็นเงินตราต่างประเทศเข้ามา แล้วหนี้เราเป็นหนี้ต่างประเทศเนี่ยเราก็จะมีปัญหาเรื่องของการชำระหนี้ อันนี้เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นแต่ตลอดเวลาแล้วก็จะเป็นปัจจัยที่ที่ trigger crisis ใหญ่ๆที่ที่จะเกิดขึ้น อย่างตัวอย่างยกตัวอย่างกลับไปสักสองสามวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างกรณีของ สองพันแปด เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของหนี้ใช่ไหมเป็นเรื่องของ ซับไพรม์เป็นเรื่องของการปล่อยสินเชื่อในตลาดอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็พอ พอเนี่ยดอกเบี้ยขึ้นไอ้ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนพอความสามารถในการชำระหนี้ลดลงเนี่ยมันก็เกิดการขาดทุนแล้วก็เกิดความเสียหายตามมา วิกฤตของเอเชียเองก็เป็นของเรื่องหนี้ใช่ไหมครับที่ภาคธุรกิจกู้กู้กันมากแล้วพอดอกเบี้ยแพงขึ้นมันก็มีปัญหาเรื่องเรื่องการชำระหนี้ตามมาเหมือนกัน งั้นเรื่องเรื่องของวิกฤตเนี่ยมันจะโยงกับเรื่องของ ไอ้การเป็นหนี้ มากเกินตัว และไม่สามารถชำระได้หรือพอดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย ก็เลยทำให้สถานการณ์ความสามารถในการชำระหนี้ลดลง งั้นจากจากประเด็นนี้คนเลยมองว่าในช่วงที่ดอกเบี้ยขึ้นประเทศที่มีหนี้เยอะๆพวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงในในในเรื่องนี้ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าความห่วงใยถ้าเราสังเกตจากที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศและธนาคารโลก เพิ่งประชุมเสร็จไปเข้าใจว่าเดือนนี้นะที่เป็น April meeting เขาเนี่ย เอ่อ issue ที่เขาคุยกันเยอะเลยก็คือเรื่องของโอกาสของการจะเกิดวิกฤตหนี้ ในในประเทศ ตลาดเกิดใหม่เพราะว่ามีประเทศอย่างประเทศ emerging market หลายแห่งเลย ที่ตอนนี้มีมีหนี้เยอะ แล้วพอดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นโลกเศรษฐกิจโลกชะลอรายได้จากการส่งออกลดลงเนี่ยมันก็จะเป็นความเสี่ยงของของการที่จะสามารถเกิดวิกฤตได้นะครับ แล้วก็มีคนพยายามจะโยงแบบว่าถ้าเป็นแบบนี้ใครที่มีหนี้เยอะๆเนี่ยก็ก็จะต้องจับจับตามอง มันก็เลยเถิดไปถึงประเทศใหญ่ๆนั้นอย่างอย่างอเมริกาก็มีหนี้เยอะใช่ไหมหนี้สาธารณะ แล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเองก็มีหนี้สาธารณะเยอะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้คนก็เลยมองว่าโอกาสที่ ที่มันจะก่อให้เกิดปัญหาของความสามารถในการชำระหนี้เนี่ยตอนนี้มันมันดูมีความเสี่ยงมากขึ้นแล้วก็ แต่ผมคิดว่าประเด็นนั้นที่น่าจะจับตาน่าจะเป็นที่ประเทศตลาดเกิดใหม่ ที่มีที่มีหนี้เยอะๆหนี้ต่างประเทศนะ แล้วก็อย่างที่เราเห็น สองสาม ปีก่อนก็คืออย่างศรีลังกานะเป็นต้นอย่างเงี้ย ที่กู้มาเยอะๆแล้วก็ไม่สามารถชำระได้ครับเพราะอันนี้ผมคิดว่าการตั้งข้อสังเกตโดยทั้งทั้งสามท่านเนี่ย ก็ก็ก็มีประเด็นเพราะว่าเรื่องของหนี้เนี่ยจะเป็น เป็นจุดเริ่มต้นของการนำไปสู่การเกิดภาวะที่เป็นเชิงวิกฤตแล้วก็ดอกเบี้ยขึ้นก็เป็นปัจจัย ที่จะสามารถที่จะ ที่จะให้การสร้างความลำบากได้ แล้วเวลามันจากความอ่อนแอเหล่านี้เวลามันจะเปลี่ยนไปเป็นวิกฤตเนี่ยมันต้องมี trigger ไอ้ตัวเนี้ยจะต้องระวังระมัดระวังไม่ให้ trigger สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ครับ
ธนาคารหลายๆแห่งมันมีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องครับ คือทางการของอเมริกานะครับรวมถึงของยุโรปด้วยนี่แหละนะครับ ก็เข้ามา action ได้ค่อนข้างจะเร็ว คือเขายังมีหน้าตักหรือว่ามีไพ่ในมือแบบ แบบได้สักแค่ไหนครับ ก่อนที่แบบว่าเอ้ยไม่เอาละ <laughs> อาจจะต้องมีแบบปล่อยปล่อยให้มันไปบ้างอะไรเงี้ยครับ ให้มันล้มบ้างหรืออะไรว่าไป อืม
หน้าตักก็มีเงินคอยอัดฉีดแต่แต่ภาพมันคืออย่างนี้เวลาเกิด banking crisis หรือว่า banking เนี่ย failure อย่างอย่างที่เราเห็นกันใช่ไหม เอส วี บี หรือแม้กระทั่งตัว First Republic ก็ตามนะหรือแม้กระทั่งก่อนหน้านี้คือ Lehman ตัว Bear Stearns อะไรวามูในสมัยก่อนก็ตามสมัย สองพันแปด สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าแบงก์ล้ม เขาจะพยายามหาแบงก์มามาแบงก์ใหญ่มาคอยซื้อนะเหมือนเหมือน First Republic ก็คือ เจ พี Morgan ใช่ไหมครับผมฉะนั้น เอ่อถ้าคำถามน้องอีกคือว่าเอ้ยไอตัวกระสุนจะหมดเมื่อไหร่กระสุนจะหมดหรือว่าจะมีปัญหาคือว่าไม่มีใครมาขอซื้อ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่เกิด Lehman Brothers ล้มเนี่ยเพราะว่าเขาหาคนมาขอซื้อไม่ได้นะครับผมคือที่ผ่านมาเนี่ยคือทั้งรัฐบาลเข้ามาช่วยอุดเงินใช่ไหมที่เขาเรียกว่า bail out bank เนี่ยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือหาแบงก์อื่นๆมามาช่วยซื้อซึ่งตัว เจ พี Morgan เนี่ยก็ค่อยช่วยซื้อมาตลอดตั้งแต่ Bear Stearns มาแล้วตอนโน้นนะครับผมคราวนี้เนี่ยมันถ้าเผื่อมันไม่มีใครมาซื้ออย่างสมัยตอน Lehman Brothers เนี่ยเขาพยายามไปหาตัวเรื่องของสถาบันการเงินเข้าใจว่าจะเป็นของตัวเกาหลีใต้มาพูดคุยกันแล้วมาพูดคุยกันแล้วแต่ในที่สุดเนี่ยไม่ตกตกลงกันไม่ได้ในในเรื่องราคามั้งก็เลยไม่ได้ซื้อแล้วตัวตัวรัฐบาลนะรวมถึงตัวเฟดโดยเฉพาะรัฐบาลตอนนั้นนะ Treasury เนี่ยก็คิดว่าเอ้ยเพราะว่ามันมีกระแสของหลายฝ่ายบอกว่าเออมันมันเราเป็นทุนนิยมนะเราเราก็คือว่าธุรกิจมันก็มีขึ้นมีลงก็ต้องปล่อยให้ล้มบ้างเพราะว่าถ้าไม่ล้มเลยเนี่ยมันจะไม่เกิดในเรื่องของตัว มันเกิดในเรื่องของ moral hazard ใช่ไหมคนก็จะคอยปล่อยกู้ปล่อยอะไรให้ให้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เลยปล่อยล้มพอปล่อยล้มเนี่ยวิกฤตมันเลยเกิดขึ้นไงเขาเลยรู้ว่าปล่อยล้มไม่ได้นะครับผมฉะนั้นสิ่งที่ประเด็นคือว่ามันจะเกิดวิกฤตขนาดใหญ่ ขึ้นเมื่อไหร่ก็คือคำตอบก็คือว่าถ้าเขาหาคนขายไม่ได้คนคนมามาซื้อต่อไม่ได้ซึ่งพี่เชื่อว่าคราวนี้เขาคงเรียนจากบทบทเรียนนั้นก็คงจะมีการในเรื่องของการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องในเรื่องของถ้าเผื่อหาไม่ได้จริง เอฟ ดี ไอ ซี ก็คงต้องต้องช่วยในระดับหนึ่งหรือไม่ก็เป็นในเรื่องของเนี่ยตัว เจ พี Morgan พี่ใหญ่สุดของทางฝั่งของ ตัว ตัว รัฐบาลเนี่ยของของของแบงก์ในในอเมริกาเนี่ยจะเป็นตัวที่จะเข้ามาช่วยดูแลนะครับผมแต่ว่ามันก็จะไปเป็นความเสี่ยงอีกภาคหนึ่งก็คือความเสี่ยงว่า too big to fail นะเพราะตอนนี้ เจ พี Morgan โอ้โหใหญ่มหาศาลและ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในในเรื่องของเงินฝากของประเทศนะนะอยู่ใน เจ พี Morgan เนอะก็ก็อันนี้เป็นประเด็นอีกเรื่องนึงนะครับผมครับ